กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น เข้าอวยพรปีใหม่ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1พร้อมหารือความร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศที่จะมีการยกเว้นวีซ่าตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ที่ห้องรับรองสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ดร.พรพิทักษ์แมนสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1พร้อมคณะผู้บริหารได้ให้การต้อนรับนางหลิวหงเหมยกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่นและคณะในโอกาสเข้าเยี่ยมอวยพรปีใหม่และกระชับความสัมพันธ์ไทยจีนพร้อมหารือความร่วมมือในด้านการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศที่จะมีการยกเว้นวีซ่าตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ
ทั้งนี้นะครับจากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานว่าชาวจีนนะครับถือเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดที่มาเยือนประเทศไทยซึ่งเมื่อปี 2019 นักท่องเที่ยวจีนคิดเป็นสัดส่วน1ใน 4 ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 40 ล้านคนนะครับที่มาเยือนไทยในปีนั้นแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเยือนไทยเพียงแค่ 3.5 ล้านคน จากยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติรวมทั้งสิ้น 28 ล้านคนทางการไทยและก็ทางการจีนจึงได้มีการทำข้อตกลงทวิภาคีในการยกเลิกข้อกำหนดด้านวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศเพื่อเร่งฟื้นตัวการท่องเที่ยวหลังโควิดคลี่คลาย โดยนักท่องเที่ยวจีนที่มาเยือนประเทศไทยนะครับจะได้รับการยกเว้นวีซ่าตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป ซึ่งขณะนี้นะครับทางจีนก็ได้ยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวไทยเป็นการถาวรในช่วงเวลาเดียวกัน โดยพลเมืองทั้งสองประเทศจะสามารถเดินทางเข้าออกแล้วก็พำนักในประเทศได้สูงสุดถึง 30 วันต่อการเดินทางเข้าประเทศ 1 ครั้งซึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะครับมีนโยบายในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลดังกล่าวสู่สาธารณชนเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงความพร้อมที่จะเปิดประเทศและก็การดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ค่ะใครที่อยากจะไปเที่ยวตอนนี้เก็บตังค์ได้เลยนะคะ
ครับ
1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปสามารถพำนักได้สูงสุด 30 วันด้วยกันค่ะต่อการเดินทางเข้าประเทศ 1 ครั้งเดี๋ยวเราเก็บกระเป๋าไปกันเลยไหมคะคุณรัชตะ
ได้ครับเดี๋ยวช่วงนี้จะฝึกพูดก่อนครับนี้ฮาวนี้ฮาว
อ๋อ